ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ พันตำรวจเอกเจษฎายางนอกผู้กำกับการสน.วังทองหลางกล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีร่วมกับชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจสน.วังทองหลางเข้าจับกุมบ่อนการพนันของชาวจีนเทาย่านประชาอุทิศพบนักพนัน ยี่สิบ รายเป็นผู้เล่น แปด รายจึงคุมตัวทั้งหมดมาสอบสวนยังสน.วังทองหลางและประสานล่ามเข้ามาร่วมสอบสวนอีกด้วย พบว่ากลุ่มคนจีนจะรวมกลุ่มกันผ่านทางโซเชียลทั้ง WeChat และระบบอื่นๆเพื่อหาสถานที่เล่นการพนันในลักษณะบ่อนวิ่งเมื่อเจอสถานที่ก็จะนัดมารวมตัวกันมาเล่นการพนันตรวจสอบอาคารดังกล่าวพบว่าเคยเปิดเป็นร้านอาหารจีนแต่ปิดตัวไปในช่วงโควิดปัจจุบันเป็นอาคารทั่วไปไม่ได้ประกอบกิจการร้านอาหารเพียงแต่ยังไม่ได้นำป้ายออกมาเท่านั้น ตำรวจสภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยบ้านปลวกแดงรับแจ้งเหตุยิงกันเสียชีวิตในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นบ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวภายในห้องนอนพบศพผู้เสียชีวิตเป็นหญิงปลายเท้าผู้ตายพบอาวุธปืนขนาดจุดสามหกห้าจำนวนหนึ่งกระบอกปลายเตียงยังพบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายอีกหนึ่งรายจึงเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานสอบสวนทราบว่าผู้ชายที่เสียชีวิตเป็นไวยาวัจกรวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านค่ายไปติดพันสาวที่เสียชีวิตซึ่งภายหลังสาวจับได้ว่ามีลูกมีเมียแล้วจึงพยายามตีตัวออกห่างทำให้ระแวงและเข้าใจผิดคิดว่ามีคนอื่นจึงก่อเหตุดังกล่าวและใช้อาวุธจ่อขมับยิงตัวตายเพื่อหนีความผิดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งศพให้แพทย์เวรสภ.ปลวกแดงชันสูตรการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง สืบภาคสองปลอมตัวถามซื้อบ้านรวบมือแทงโจเจ้าถิ่นงานหลงหลินเมืองลับแลดับสองเจ็บสอง โดยเจ้าหน้าที่ทำทีสอบถามติดต่อซื้อบ้านที่บริเวณหน้าบ้านพักของผู้ต้องหาโดยแฟนสาวก็ได้ออกมาให้ข้อมูลก่อนที่ผู้ต้องหาจะออกมาพบเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมเจ้าตัวก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลับแลเพื่อดำเนินคดีต่อไป ศูนย์วิทยุสภ.คำชะอีได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยไปจอดทิ้งริมถนนสาธารณะหมู่หนึ่งบ้านดอนสวรรค์ที่เกิดเหตุพบรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ไม่พบคนขับตรวจสอบภายในรถยนต์พบกระสอบปุ๋ยสีน้ำเงินและสีขาวจำนวนมากอยู่บริเวณเบาะด้านหลังเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในกระสอบปุ๋ยพบเป็นยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านหกแสน เม็ดจากนั้นก็ทำการตรวจยึดยาบ้าพร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.คำชะอีเพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี กิ๊กสาวชาวรัสเซีย ชักมีดแทงเมียหลวงร่วมชาติเจ็บสาหัส ตำรวจเร่งล่าตัวก่อนหนีออกนอกประเทศ โดยที่เกิดเหตุพบพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวอยู่ในอาการตกใจ หลังเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศทะเลาะวิวาทกัน แล้วใช้อาวุธมีดแทงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เป็นชาวรัสเซีย โดยกลุ่มเพื่อน แฟนหนุ่มและพลเมืองดี คอยให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวรัสเซีย มีปากเสียงกับคนเจ็บซึ่งเป็นคนชาติเดียวกัน ที่นั่งดื่มและทานอาหารกันอยู่สี่คน โดยผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาทักทายก่อนจะมีปากเสียงกัน และผู้ก่อเหตุก็เดินหายไปประมาณ สิบ นาที กลับมาอีกที ผู้บาดเจ็บก็ปรี่เข้าไปกระชากผม ผู้ก่อเหตุจึงชักอาวุธมีดออกมาแทงจนได้รับบาดเจ็บ ล้มลง จังหวะที่พลเมืองดีเข้ามาช่วยผู้บาดเจ็บ ผู้ก่อเหตุก็วิ่งหลบหนี สอบถามทราบว่าผู้ก่อเหตุหึงหวงผู้บาดเจ็บ ซึ่งเป็นภรรยาของคนที่คบหากันอยู่ นายนพพลพันเงินผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าหนึ่ง พร้อมคณะผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน และชาวชุมชนรอบโรงไฟฟ้า ร่วมกิจกรรมทำบุญในพิธีเปิดโรงงานพระนครใต้ โดยสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโรงงาน เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจก่อนที่จะเข้าร่วมพิธีสงฆ์ ทั้งนี้ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบราชพิธีเปิดโรงไฟฟ้าพระนครใต้ วันนี้ของทุกปีโรงไฟฟ้าพระนครใต้ จึงจัดงานวันครบรอบเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งรำลึกถึงความทุ่มเทในการปฏิบัติงานที่ส่งต่อมาจากผู้ปฏิบัติงานในอดีต และตลอด ห้าสิบสอง ปีที่ผ่านมาโรงไฟฟ้าพระนครใต้ไม่หยุดที่จะพัฒนาในแง่มุมของการผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อที่จะสามารถสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศไทย นอกจากนี้ยังมุ่งมั่นส่งเสริมและช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ศาสนา และสิ่งแวดล้อม สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ